สวัสดีพี่น้องปองปายไทยอีสานครับ มื้อนี้บรรยากาศทุ่งนา กินข้าวแลงจังสิพากันกลับบ้าน เป็นแม่ครัว เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาไปไปอืมพุ่น เอ้ย ดังไฟพร้อม ถ่ายรูปพร้อม พุ่นนะพอดีแจ๊บ
สวัสดีค่ะ
พุ่นนะพัดลม พัดลมต้องรุ่นนี้ว่าได้ไปยังได้ โซลาร์เซลล์ พุ่น ยังมือแรง เฮ็ดได้อยู่นะกินสักวันจังกลับบ้านว่าได้ไป บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง หลังจากที่ เก็บเกี่ยว เก็บข้าว ข้าวขึ้นเล้าเรียบร้อย มาเล่นทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาว่าได้ไป มื้อนี้ มีฮอดหมา เอ้ยไม่รู้ โอ้หูจักเจ้าของในวัสดีครับพูดแล้ว <laughs> ไม่รู้กับวัดดี บาดนี้สิพาไปเบิ่งอันนี้นำ ท่ามกลางความมืดในยังหน่อย นี่ดังไฟไว้ ท่ามกลางความมืดไว้ พุ่นเห็นแสงพอริมลี่พุ่น แต่แม่งกี่รอกี่ซ้อนไปซะแล้วบัดนี้ มันจะได้บ่ทันละ บ่ได้เอาเสียงมาล่อมื้อนี้ แต่เอาไฟซื่อๆมาล่องล่อล่องเบิ่ง ยามมื้อแลง ก่อนสิกลับบ้านประมาณทุ่มสองทุ่มสามทุ่มไปซะแล้วเนาะ พูดนะ เด้ไฟล่อ เอ้ยพูดนะ เป็นจะมีบ่ล่ะ โอ้โหหลายโพดแม่ง แต่ว่าแม่งกินบ่ได้ <laughs> บรรยากาศกลางค่ำกลางคืนเนาะ อยู่ตรงไฮ่ตรงหน้า หลังจากที่เก็บเกี่ยว ข้าวน้ำซ้ำปลาขึ้น เราขึ้นช้างเรียบร้อยแล้วว่าจะไป อันนี้บรรยากาศยามมื้อคืน อัน อันนั้นเถียงหน้าครับ ถ้ากันกินข้าวกินปลา ข้าวกินน้ำกินท่าสักก่อนว่าจะไปยังสิเดินทางกลับบ้าน ก็เลยมาเฮ็ดอันนี้ไว้ ลองเบิ่งมันสิคือบ่ซะนี่ นี่ อ่ะ นี่บรรยากาศยามมื้อค่ำมื้อคืนครับบนท้องฟ้ายังมีดวงดาว บนทุ่งนายังมีฟางข้าว เด้ บรรยากาศยามมื้อค่ำมื้อคืนครับแจ้งจางป้างอยู่กลางทุ่งนาพี่ดิ นี่อยากให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับโอ้ยห่วยลุมต้น นี่เบิ่งบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาครับ อ้าวขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่เขามาเบิ่งมาชม บรรยากาศเย็นๆสบายสบายกลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาแจ้งสว่างหลังจากที่เก็บเกี่ยวเรียบร้อย คลิปนี้เอาเท่านี้เนาะ สวัสดีครับ